สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับหลักสูตรปออีกแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทบทวนคำศัพท์บทที่ 3 ให้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ คำศัพท์นะคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ย คำแรกนะคะ ข่านเป้า ข่านเป้า อ่านหนังสือพิมพ์ ต่อไปฉีอี้ฝูฉีอี้ฝูซักผ้า ต่อไปช่วยเจ้าช่วยเจ้า นอน ต่อไปช่างหว่างช่างหว่าง เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมาตาเตี้ยนฮว่าตาเตี้ยนฮว่า คุยโทรศัพท์ ข่านเตี้ยนชื่อ ข่านเตี้ยนชื่อ ดูโทรทัศน์ จ่าย จ่าย กำลัง จั่ว จั่ว ทำ เนอะ เนอะ ล่ะ เราทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ใครยังไม่เขียนคำศัพท์ลงในหนังสือ ให้เขียนลงไปตอนนี้เลยนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าคำว่าจ้ายที่แปลว่ากำลังเนี่ย คุณครูได้สอนอีกความหมายหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะยังคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะไปสอนคำว่าจ้ายเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูจ้ายจะมีสองความหมายนะคะ ความหมายแรกจ้ายแปลว่ากำลังที่เรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ เรามาดูโครงสร้างนะคะ คำถามก็คือ ประธานบวกจ้ายบวกจั่วบวกเฉินเมอก็คือประธานจ้ายจั่วเฉินเมอประธานกำลังทำอะไรนะคะ คำตอบตอบว่าประธานบวกจ้ายบวกกริยาหรือการกระทำนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะ ข้อนี้นะคะถามว่าหนีจ้ายจั่วเฉินเมอหนีจ้ายจั่วเฉินเมอแปลว่าคุณกำลังทำอะไรนะคะ ตอบว่า我在看电视我在看电视ฉันกำลังดูโทรทัศน์แบบนี้นะคะจ้ายจะแปลว่ากำลังนะคะ ดูโทรทัศน์ก็เป็นกริยาการกระทำนะคะ ตามโครงสร้าง ใครกลัวลืมนะคะ จดโครงสร้างไว้เลยนะคะ จดโครงสร้างไว้หน้านี้ และจดประโยคตัวอย่างนะคะ จะจดประโยคนี้ไว้ก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดมานะคะ ใจแปลว่ากำลัง คำถามนะคะ 妈妈在做什么妈妈在做什么แม่กำลังทำอะไรนะคะ คำตอบตอบว่า 妈妈在洗衣服妈妈在洗衣服แปลว่าแม่กำลังซักผ้านะคะ ต่อไปนะคะ ถามว่า ป้าปะ在做什么ป้าปะ在做什么พ่อกำลังทำอะไรนะคะ คำตอบตอบว่าป้าปะ在看报ป้าปะ在看报นะคะ พ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ看报แปลว่าอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ เข้าใจหรือยังคะนักเรียน อันนี้คือใจที่แปลว่ากำลังนะคะ ต่อไปเราจะมาดูความหมายที่สองของคำว่าใจ ใจตัวนี้แปลว่าอยู่ อยู่ที่นะคะ เราจะมาดูโครงสร้างกันนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถจดลงไปได้เลยนะคะ ป้องกันการสับสนนะ คำถาม ประธานบวกใจบวกหนาหลี่ แปลว่าประธานอยู่ที่ไหนนะคะ ใจแปลว่าอยู่ อยู่ที่ หนาหลี่ หนาหลี่แปลว่าที่ไหนนะคะ คำตอบตอบว่าประธานบวกใจแล้วก็บวกสถานที่ เราถามเขาว่าอยู่ที่ไหน เราก็ต้องตอบว่า อยู่ที่จุดๆๆก็เติมสถานที่ลงไปนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างเพื่อความชัดเจนกันนะคะ นี่นะคะใจแปลว่าอยู่ที่นะคะ คำถามถามว่าหนีจ้ายหนาหลี่ หนีจ้ายหนาหลี่ คุณอยู่ที่ไหนนะคะ ตอบว่า我在家我在家ฉันอยู่ที่บ้านนะคะ เจียเป็นสถานที่แปลว่าบ้านนะคะ ให้ตอบแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ประโยคตัวอย่างถัดมา คำถามถามว่า老师在哪里老师在哪里คุณครูอยู่ที่ไหนนะคะ ตอบว่า老师在学校老师在学校คุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะคะ学校แปลว่าโรงเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ ถามว่าป้าป่ะจ้ายหนาหลี่ป้าป่ะจ้ายหนาหลี่พ่ออยู่ที่ไหนนะคะคำตอบตอบว่าป้าป่ะจ้ายกงเหวียนป้าป่ะจ้ายกงเหวียนพ่ออยู่ที่สวนสาธารณะกงเหวียนแปลว่าสวนสาธารณะค่ะ เข้าใจไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจกดกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วให้นำแบบฝึกหัดภาษาจีนขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 26 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 26 เขาให้อ่านบทความและเติมคำลงในช่องว่างใช่ไหมคะ เราจะมาดูความหมายของคำศัพท์ A B C D E ก่อนนะคะ ว่าแปลว่าอะไร ใครไม่รู้คำแปลให้เขียน ลงไปนะคะ เขียนคำแปลลงไปด้วย A ค่ะ A จ้ายแปลว่า กำลัง หรือแปลว่าอยู่ที่นะคะ ให้ดู ข้างหลังคำว่าจ้ายนะคะ เราจะแปลว่าอะไร A จ้ายแปลว่ากำลัง ต่อไป B ตาเตี้ยนฮว่าแปลว่าคุยโทรศัพท์ ต่อไป C ข้านเตี้ยนชื่อดูโทรทัศน์ ต่อไป D เนแปลว่าล่ะ ต่อไป E 睡觉แปลว่านอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ประโยคนะคะ บรรทัดที่1อ่านว่า我家有五个人，有爸爸妈妈、哥哥、弟弟和我นะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไร แปลว่า ครอบครัวฉันมี5คนอู่เกอเหริน5คน มีใครบ้างคะ有爸爸พ่อ แม่ 哥哥พี่ชาย 弟弟น้องชายเหอวอและฉันนะคะ บรรทัดที่2ค่ะ 今天星期六จำได้ไหมคะ 今天แปลว่าวันนี้ 星期六วันอะไรคะ วันเสาร์นะคะ ต่อไป我们都在家我们แปลว่าพวกเรา都在家ก็คือทั้งหมดอยู่ที่บ้าน พวกเราทั้งหมดอยู่ที่บ้านนะคะโตเรียนแล้วนะคะ ในหนังสือมีบอกนะคะ ต่อไปป้าป่ะจุดๆๆข้านเป้า ตรงนี้เราจะเติมอะไรลงไปดีคะ ป้าป่ะเป็นประธาน จุดๆๆข้านเป้าเป็นกริยา อะไรอยู่ตรงกลางคะ จ้ายนะคะ จ้าย ตามโครงสร้างที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นะคะป้าปะจ้ายข้านเป้านะคะ พ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ต่อมามาม่าจ้ายจุดๆเติมอะไรลงไปดีคะ ด้านมุมบนขวานะคะจะมีรูปนะคะ แม่กำลังคุยโทรศัพท์ เติมอะไรดีคะ มาม่าจ้ายตาเตี้ยนฮว่านะคะ มาม่าจ้ายตาเตี้ยนฮว่าค่ะ แม่กำลังคุยโทรศัพท์นะคะ ต่อไปเกอเกอแปลว่าพี่ชาย เกอเกอจ้ายจุดๆพี่ชายกำลังทำอะไรคะ กำลังนอนหลับนะคะ อะไรอ่านว่านอนคะ เกอเกอจ้ายช่วยเจียวนะคะ เกอเกอจ้ายช่วยเจียว ตี้ตี้จุดๆมีเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างหลัง จะเติมอะไรลงไปดีคะ มีตัวเดียวนะคะ ที่มีเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างหลังก็คือคำว่าเน เน ตี้ติเน นะคะ ตี้ติเน น้องชายล่ะ ต่อมา他在做什么เขากำลังทำอะไรนะคะ他在จุดๆเขากำลังทำอะไรคะ看电视นะคะ ดูโทรทัศน์他在看电视เขากำลังดูโทรทัศน์ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าหน้านี้在จะแปลว่ากำลังทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่า ตั้งแต่ ข้อ A นะคะป้าปะจ้ายขั้นเป้านะคะ พ่อกำลังดูโทรทัศน์ ต่อมาตรงข้อ B มาม่าจ้าย ตาเตี้ยนฮว่าก็แปลว่าแม่กำลังคุยโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าตามโครงสร้างใช่ไหมคะ ถ้าประธานบวกจ้ายแล้วก็บวกกริยาจ้ายจะแปลว่ากำลังนะคะ ถ้า ประธานบวกจ้ายบวกสถานที่จ้ายจะแปลว่าอยู่ที่นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรา รู้ความหมายบทความเมื่อสักครู่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ตอบคำถามบทความนะคะ หน้าที่ 27 นะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่ 1小南的家有六个人小南的家有六个人ถูกหรือผิดคะ บ้านครอบครัวของเสี่ยวหนานมี 6 คน เดี๋ยวเรามาดูในนี้นะคะ เขาบอกว่าบรรทัดที่ 1 เลย我家有五个人ครอบครัวฉันมี 5 คน แต่ว่าในคำถาม เขาถามว่าครอบครัวของเสี่ยวหนานมี 6 คน เพราะฉะนั้นตอบอะไรคะ ผิดนะคะผิดนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะป้าปะจ่ายข้านเป้าป้าปะจ่ายข้านเป้าพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ถูกหรือผิดคะ ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ弟弟在看电视弟弟在看电视น้องชายกำลังดูโทรทัศน์ ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนลงในแบบฝึกหัดของตัวเองด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ด้านล่าง ตอบคำถามต่อไปนี้ เรามาดูนะคะว่า A B C แปลว่าอะไรบ้างในกรอบสี่เหลี่ยม A 星期天แปลว่า วันอาทิตย์นะคะ我在家看电视ฉันดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปข้อ B 星期六วันเสาร์นะคะ我在家洗衣服ฉันซักผ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปข้อ C 我家有四个人ครอบครัวฉันมี 4 คนทีนี้เรารู้ความหมายแล้ว เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ถามว่า你家有几个人你家有几个人ครอบครัวคุณมีกี่คน ถามหนี่ตอบวอถามหนี่เจียตอบวอเจีย ข้อไหนคะ ข้อ C นะคะ ข้อ C ค่ะ我家有四个人ครอบครัวฉันมี 4 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ星期六你在家做什么วันเสาร์คุณทำอะไรอยู่ที่บ้านถาม星期六ก็ต้องตอบ星期六ถามหนีก็ต้องตอบวอเพราะฉะนั้นข้อ 2 ตอบอะไรคะ B นะคะ星期六我在家洗衣服วันเสาร์ฉันซักผ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ星期天呢星期天呢วันอาทิตย์ล่ะถาม星期天ก็ต้องตอบ星期天ข้อไหนคะ ข้อ A นะคะ วันอาทิตย์ล่ะทำอะไร ก็ตอบว่า星期天我在家看电视วันอาทิตย์ฉันดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้านนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเขียน ลงไปแล้วใช่ไหมคะทำตามคุณครูลงไปแล้วนะ ทีนี้การบ้านให้นักเรียนคัดจีนหน้าที่ 25 นะคะ หน้านี้นะคะ คัดหน้านี้คัดให้สวยงามนะคะ อันนี้คืออย่างที่1นะคะ เอาใหม่นะคะ นักเรียนเขียนหน้า 26 27 เสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อกี้คุณครูพาทำเสร็จแล้วทีนี้การบ้านก็คือ คัดจีนหน้าที่ 25 หน้านี้ คัดสวยงามนะคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนคัดเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปแบบฝึกหัด หน้าที่ 25 26 27 นะคะ ส่งในระบบหัวข้อการบ้านภายในวันที่ 4 ภายในวันเสาร์นะคะ คุณครูไม่ได้เร่งว่าจะต้องเสร็จวันนี้นะคะ ให้เวลานักเรียนทำ3วันเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนส่งให้ครบนะคะ ถ่ายรูป 3 หน้านะคะสำหรับวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ จบแล้ว ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังจนจบนะคะ มีคำถามอะไรถามคุณครูมาได้นะคะ ใจเจียนค่ะ